นี่นะคะ พี่บีพาเที่ยวค่ะวันนี้ ทริปสั้นๆค่ะ ที่ Bärensee ที่เมืองสตุ๊ดการ์ดนี่แหละค่ะ ที่นี่เราเคยมาตอนที่ ฤดูหนาวนะคะ ปีที่แล้ว หิมะเต็มเลยค่ะ น้ำก็กลายเป็นน้ำแข็ง แต่วันนี้เรามาเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่า จะเป็นยังไง โอเค
Let's go to Bärensee.
นี่ทางเดินเข้าไปนะคะ ทางเดินป่าค่ะ คนก็มาเดินมาออกกำลังกายเยอะนะคะ ที่ตรงนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
Was walking here on this surface.
นี่นะคะ ดู Bärensee ตอนฤดูร้อนนะคะ โอ้ยจำได้ว่าเรามาฤดูหนาวประมาณเดือนมกราที่ผ่านมานี่เองค่ะ เนี่ย แถวเนี้ยจะเต็มไปด้วยหิมะนะคะ นี่ข้างบน แล้วก็น้ำเนี่ยก็จะกลายเป็นน้ำแข็ง นะคะ มีหิมะเต็ม แล้วก็เนี่ยน้ำนี่ แถวเนี้ย เป็นน้ำแข็งเลยค่ะ คนก็จะเดินได้เลยนะคะ อยู่แถวเนี้ย พวกเราเดิน ตอนเดือนมกรานู้น พวกเราเดินไปฝั่งโน้นน่ะนะคะ เห็นไหมคะ ฤดูหนาวกับฤดูร้อนเนี่ยต่างกันขนาดไหนที่ประเทศเยอรมนีค่ะ เทียบให้เห็นชัดๆนะคะ ว่าความแตกต่างระหว่างฤดูร้อนและฤดูหนาวที่ประเทศเยอรมนีนะคะ ของเอ่อที่นี่เป็นทะเลสาบ Bärensee นะคะ หรือเป็นอ่างเก็บน้ำที่ทำน้ำประปาให้กับเมืองสตุ๊ดการ์ดทั้งหมดนั่นนะคะ ตอนเรามาในฤดูหนาวนะคะเนี่ย พื้นน้ำทั้งหมดกลายเป็นน้ำแข็งนะคะ แล้วก็มีหิมะ ปกคลุมเต็มไปหมดนะคะ ผู้คนก็สามารถเดินไปเดินมาได้ แต่ในฤดูร้อนนะคะเนี่ยที่เราเห็นก็คือ เอ่อเป็นน้ำนะคะ ไม่สามารถลงไปเดินได้แล้วค่ะ นี่คือความแตกต่าง ระหว่างสองฤดูนะคะ ระหว่างร้อนกับหนาว ที่นี่ประเทศเยอรมนีค่ะ